สังคมที่สงบสุข ปลอดภัย เป็นเป้าหมายสำคัญที่เราทุกคนปรารถนา แต่ภัยร้ายของยาเสพติด ยังคงเป็นปัญหาที่ท้าทายสังคมไทย ทว่าการให้โอกาสแก่ผู้กระทำผิด การฟื้นฟูเยียวยา คือการเริ่มต้นใหม่ที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาให้ดีขึ้นได้ กระทรวงยุติธรรมมุ่งมั่นในการลดการกระทำความผิดซ้ำ สร้างความเชื่อมั่นให้สังคม ด้วยการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดอย่างมีมาตรฐาน กรมคุมประพฤตินำมาตรการทางเลือกแทนการจำคุกมาใช้ เพื่อให้ผู้กระทำผิดได้เรียนรู้และพัฒนาตนเอง ให้กลับมาเป็นพลเมืองดีของสังคม สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษ ดำเนินโครงการอบรมป้องกันการเสพซ้ำ เพื่อให้ผู้กระทำผิดเข้าใจถึงพิษภัยของยาเสพติด และสร้างเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน โครงการอบรมป้องกันการเสพซ้ำ จัดขึ้นสำหรับกลุ่มผู้ถูกคุมความประพฤติ ผู้ที่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ด้วยการฝึกอบรมให้ความรู้ พัฒนาทักษะชีวิต และเสริมสร้างความรับผิดชอบต่อสังคม จนถึงปัจจุบันเราได้ดำเนินการไปแล้วสองรุ่น มีผู้เข้าร่วม หกสิบ คน และจะจัดรุ่นที่สามในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ โอกาสในการเริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งสำคัญที่เรามอบให้ กรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรม มุ่งมั่นในการฟื้นฟู และพัฒนาผู้กระทำผิด ให้พวกเขาได้กลับมาเป็นคนดีของสังคม สร้างความปลอดภัยและความสงบสุขให้กับทุกคน ร่วมกันสร้างสังคมที่ปลอดภัย ปราศจากยาเสพติด เพราะทุกคนมีคุณค่าเสมอ